กันแล้ว ถึงตื่น
สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำเอาอีหลาอุ๋งอิ๋งมาตะเว้นเถอะลูก โอ้ยหามึงเอ้ย
บ่แม่นอุ้งอิงจ้านี่อ้วนอ้วกคักๆค่ะ
โอนโอนอัว
จ้า บาดมันเป็นแดงขึ้น
ฟาดหยังอะ
ไม่หอกับตัง บาดมันไว้ห้องแม่นอนสัตว์หลาย
เออนอนกันยังสั่นล่ะกันยืนเป็นสีสูงๆดอกฮะ
ฮะ
กันนอนก็เป็นเงาๆเอเลดน้ำสาดน้ำเสียงสั่นล่ะกันยืนเป็นสีสูงๆตัว สังเกตง่ายๆ
ตั้งหานแล้วเนาะมันหอน
เวทีเรียบ เวทีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องเหลือแต่ยกคานไฟกับติดไฟสิครับ
แม่นที่ไฟตั้งนานแล้วบาดที่เครื่องหน่อยๆ
ติดไฟบีมยกคานไฟขึ้นก็เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากเสร็จพิธีเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารห่วยแม่น
มันแม่นอยู่บ่พ่อ
แม่นตัวเนาะเสร็จพิธีร่วมรับประทานอาหารคือเพิ่นเว้าตัวเป็นทางการ
บอกกันใช่นะพอตื่นข่อยกำลังนอนอยู่พอก็สมพอแม่ ข่อยเวียน
เขาแง่ทออยู่น่ะ
พอสมทอทอนทอมันตัด ผสมทอมัน
ถังน้ำแข็งไว้ไหน บ่ฮู้แล้วครับบ่ได้เป็นผู้สั่งไหมครับ
พ่อแม่
ของขั้วติแม่นบ่แม่นบ่เบียร์
พ่อแล้วนั่นพ่อ
ของขั้ว ไปที่ห้อมแล้วพี่น้องห้อมสิแล้วแล้ว เออสั่งน้ำแข็งมาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเอาไปลงไสผมก็บ่ฮู้แล้วผู้เขาเจ้าสั่ง นะครับ มาจากไหนนี่ดูหมอลำเป็นไหม ดูหมอลำเป็นไหมชาวต่างชาติใช่ไหม <laughs> ชาวต่างชาติ ดูหมอลำไม่เป็น <coughs> ที่เฮาเกือบนานแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิหมอสิค่ำแล้ว พ่อค้าแม่ขายก็ทยอยกันมาแล้วเด้อบัดนี้ครับ พ่อค้าแม่ขายมาจับจองพื้นที่แล้ว ตอนนี้ก็ทีม งาน ทีมบ่หลับบ่นอนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่ครับ รอลุยเอาไฟลงครับบัดนี้ ชาวต่างชาติ
มาเดี๋ยวมามาเวิร์กเดียวเลย
ไอ้ดำนอนขายอยู่ใกล้ข้อพะไงอันนี้ล่ะเด่น
ที่สามอยู่บ้านเก่า
มันไกลอวยไปอวยมา
นี่ครับ
อันนี้ครับผม ได้ได้ของฝากอีกแล้ว
เอาน้ำมาฝากพี่
เดี๋ยว มาจากไสครับ
ผม
เราอยู่ทุกที่
ว่าแต่ ผมอยู่กรุงเทพผมก็ผมไปงานอยู่ชลบุรี
อยู่ <laughs> อยู่ที่
ผมมาบางปูผมก็เลยมาแวะมาหนี
ธุระอยู่บางปูนี่นะเลย
ผมมาแต่บางปูเลยมาแวะมาไง ผมเห็นงานชลบุรีครับ
ครับ
ผมมาเอาของให้เพิ่น
เราต้องมาล้อมกว้างคักกว้างเนี่ยแต่
รอมาคนสามหมื่น
เราเยอะ
สังกะสีเพิ่นใหม่เพิ่นก็เลยอยาก
ที่จัดถามอยู่ว่า อ้อมบนนี้จะฮอดมึง
ไหว
เขาถามจังซี่ล่ะมื้อนั้นมื้ออยู่ไสก่อน มื้ออยู่อั่น ไผบึง
แต่ดูตัวมุกเราเนี่ยด้วย
ย่างไปถามผมสองเที่ยไหม
สุรินทร์ไหม มีสุรินทร์แม่เมื่อแต่แม่เบิ้งคลิปเป็น
อ้อม
ดีนะ
น้ำ
น้ำ
อันน้ำอ้อมนั่นก็ เอ๊ะบ้าน บ้านกู
ศรีสะเกษ
บ้านกูก็หลายเด้
มันกูอะไร
ศรีสะเกษครับศรีสะเกษ
ครับหลายหลาย
กูหลายคัก
คนหลาย
บ้านกูเต็ม
ไปยามใดบ่ผิดหวังจักเที่ยบ้านกู
จักมาแต่ไส
แล้วตัวมุเจ้ายังไม่เศร้าแม่เมื่ออยู่อยู่สุรินทร์แม่อยู่ในประเทศ
ขี้ตมเลยครับ
โอ
เออที่นั่น
อยู่สังขะ
้
เรียนต้มไหม
แม่น
ขี้ตมนะเดี๋ยวในสวนนั่นนั่น
ว่าผมที่แล้วผมขอเที่ยงเลยมา
พูดแล้วหลักฐานยังเต็มเต็มรถผมโอกโลกอยู่บ่ล่ะหลักฐาน
ไปตั้งงานที่คนดูดีคน
พอเที่ยงแล้วกว่าที่ไปฮอดพุ่นมาที่เนี่ย
เมียว่าเอาเจ้าเป็นบ้าว่านางบอกอยู่ผู้เดียวเดียวนางว่าเขาลงผีในคลิป
อืม
เบิ้งยังก่อนเบิ้งเขาตั้งเวทีอยู่เบิ้งเขาหมากเวที
นั่ง
เบิ้งกันบอกว่าเมียว่า เบิ้งเบิ้ลแล้วมัน
โอ้มันก็ยากอย่างนี้ครับเหมือน
เออเห็นแล้วมันไหนโอ้ติดมันเมินเนาะ
เฮ็ดยากอือ คันคันคันล้มนี่คันจมนี่จังกว่านั้นว่ะ
ถ้าลมนี่เรียบร้อยเด้อนั่นเนาะ
แม่น
มันบ่มันบ่จมซื่อๆดินมันแน่นแต่มันมึน
น้ำก็ขึ้นเด้อ ดีแต่มันบ่จม
มันมึนหน้า
ครับ จบยังเป็นการตรงตันก็ตัวนี้
ถ้ามันจมนี่โอ้ยเรียบร้อยแล้วเออขี่ขึ้นเองไม่ได้วะ แต่โค้สองคันดึงมัน
ไว้ตอนเช้าไปโคจักไปใส่
ไปโค้งมึงหมอลำซอดแจ้งแล้ว
มัน
คนดูเนาะ
มันก็ตายเลียด
อยู่แต่รถไทย
อยู่แต่รถไถ
ครับดีแล้วมันมึนเชื่อ
ไม่พยามอดครับเนี่ย
เจียเจียงเอาลงลง
เหลือแต่ระบบไฟครับพี่น้องครับเวทีครับ
ส่วนมือสนามมุกพ่วงครับ
โอ้ยเพิ่นล้อมกว้างคักกว้างเนี่ย
ไอ้คนเนี้ย
วันนี้ครับมันมาเต็มนี่ได้อยู่ดอกวางสามหมื่นคน
สนาม สภาพก่อน
เต็มคักกว้างคักกว้างเนี่ย
มาพ่อผมกับมาเลยเว้ยมาลูกพี่ผู้เรียนผมจอดเลย
โอ้หามาเต็มนี่วางไหนสิบ่ตกใจสิครับเนี่ย
ว้ายลองมาเบิ่งตัว เออสิว่าดีใจคักคนน่ะ
ผู้จัดสิบ่ตกใจสิ
โอ้ยคัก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 
บ้านเกี่ยวกับรถไฟ เออเจ็บเจ็บกันหนาของในน่ะ
อ่ะ เป้าหมายลานแตกอยู่
เอา แตกแท้มื้อนี้ผมว่า
ครับ อ่าคัน เอฟ ซี เพิ่นมา
แต่เราไปกิน
<coughs> ซอยกัน
มาได้ไหม อากาศดีบรรยากาศดีบัดนี้ไหมที่มันเหมาะมัน
แม่นเทียนเหมาะ
มันมันอำนวยเอื้ออำนวยซุอย่างไหม
ครับ
คันหม้องบ่เหมาะก็บ่เหมาะนี่ที่ก็ได้แต่ปานนั้นเพิ่นยังได้แซวซ่าอยู่คน
เหรอ แม่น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 
ลางหม้องกิมกันอยู่เนี่ยยังแน่นแน่นส่ำอัดปลากระป๋อง
อ่ะ <coughs> อีกอย่างหนึ่งลานจอดลงจอดรถก็ถือว่าเออสะดวกสบาย
เออ อันนี้เหมาะแม่นเหมาะอีหลี
อ่าทางไปทางมาสะดวกครับ
มาก็สะดวกเนาะ
ครับ อ่า
เพราะเส้นนี้มันมันทะลุบางนาได้บ่นี่ซอยนี่
ได้ครับได้ได้ได้ไปนี่เอ่อเลี้ยวซ้ายหนานี่
ได้อยู่แต่ว่า โอ้ แต่ว่ารถใหญ่บ่ควรไป
แม่นแม่นแม่น
รถน้อยเนาะ
รถหน่อยแล่นได้
รถใหญ่รถน้อยไปได้อยู่
<coughs> ข้ามสะพานข้ามเลี้ยว อ่าโรงเรียน
บ่ยากดอกว่ามื้ออื่นไปก็ขึ้น มอเตอร์เวย์โลดล่ะ
แม่น
ไปโตนลงพู้นล่ะ
ไม่ใช่
รังสิตมื้ออื่นเล่นอยู่คลองเจ็ดครับ
บ่ของเจ็ด
แม่นครับ
อ่าโว้ยสบายถึงแล่นมอเตอร์เวย์ข้ามไปอยู่เลย
ครับ
ไปอยู่
แล่นสะดวกอยู่ดอกมอเตอร์เวย์
อ่า ออกไปนี่แล้วไป เอาออกไปนี่อยากนี่แล้วครับกลับมากลับมาก็มาเริ่มต้นที่ดีไม่ขึ้นไปคุณ
แม่น
ไอ้ บ้านเราเลยสบายตอนนี้
แม่นบ้านเราร้อยเอ็ดครับ
เออ
เก้าพยัคฆ์อันนี้ครับ
เออ
ใส่เก้าพยัคฆ์
นะ สวัสดีครับครับสวัสดีคร
อื มั
บพ่อต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เออ
เก้าพิทักษ์ เก้าพยัคฆ์พิทักษ์
เดี๋ยวทีมงาน
พ่อลูกคู่บุญ
ทีมงานนี่หลายคนบ่ครับ
เอาขอบคุณพี่น้องเด้อ
กับมีเก้าคนนี่แหละ
ทีมงานเก่าพยัคฆ์
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ
เก้าพยัคฆ์นี่แหละ
คือหลาย
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ
หลายก็เก่าเนาะครับ
หลายก็รู้หลายก็